ใช้เรซิ่นนะครับทางานไม้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูนะครับ ที่ทำวันนี้คือประตู แล้วผลงานแตกต่างกันเลยนะครับ โอ้โห <laughs> โอ้โหเลยแล้วผมคิดอยู่ตั้งนานว่าพอดูวิธีเขาทำกันนะครับ ในกูรู หรือครู อะไรต่างๆนะครับ ที่เขาสอนนะ ดูมันจะยากนะ ดูมันท่าทางมันจะยากมันเขาพูดที่เขาพูดตามที่ผมเข้าใจคือมันร้อน ร้อนเยิ้ม แล้วก็มีฟองอากาศอะไรต่างๆ วิธีผสมอะไรต่างๆนะผมก็ตัดสินใจอยู่ตั้งเป็นปีนะที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นปีนะ1,300คู่นี้1,300ผสม2 ต่อ 1ผสมต้องมีตราชั่งดิจิตอลอะไรต่างๆนะครับที่เป็นผสม2 ต่อ 1นะครับ แล้วก็มีอะไรคนอย่างดีให้เข้ากันอย่างดี คือพอทำจริง ๆ มันไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ร้อนอย่างเขาว่า แต่ก่อนที่ผมทำแบบพิมพ์นะแบบพิมพ์เป็นแบบพิมพ์พระแบบพิมพ์อะไรแล้วก็ลองหล่อดูลองเทดู ผมก็ใช้ดินน้ำมันอุด มันก็ใช้ได้อยู่ ไม่ได้ร้อนอะไรเลอะเต็มไม้เต็มมือผมอยู่เนี่ยมันไม่ได้ร้อนนะครับ แต่อาจจะร้อนกับอย่างอื่น อาจจะมีฤทธิ์คล้ายๆร้อนอย่างอื่น ผมก็เลยไม่กล้านะครับ ไม่กล้าเสี่ยง คราวนี้เมื่อมันปีกว่าๆผ่านไปนะ ปีกว่าๆผ่านไปมันเสียดายของไหนๆก็ทดลองดู ทดลองยังไงครับ นี่เลยครับ บานละ9,000เนี่ยแหละครับสองบานนี่ก็หมื่นละ นี่เลยทดลองแบบนี้เลยคือถามคนที่อยู่แดนไกลอยู่ต่างประเทศนะว่า เขาพูดแบบไม่ได้ลังเลนะเรซินใช้ทาไม้ได้ไหมได้เขาว่าอย่างนี้เลยแสดงว่าเขาเคยใช้เขาเคยทำนะแสดงว่าใช้กันมานาน คือปกติที่เราเห็นใช่ไหมเขาจะวาง ไว้กับพื้นแล้วก็เทราดแล้วก็หาอะไรเกลี่ยนะครับ คราวนี้ผมทา บานแรกนี่โอ้โหพิถีพิถันอย่างดีเลยนะกลัวมันจะเป็นรอย พอทาไปทาไปบานที่สองนี่เอาชนิดที่เยิ้มเลยนะเยิ้มเลยคือถ้ามันไม่ทั่ว หรือมันหนาไม่เท่ากันนะมันจะเป็นรอยอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นรอยด่างๆนี่เห็นไหมรอยด่างๆ เราต้องซ้ำนะครับ ต้องซ้ำต้องซ้ำคือเราจะรู้เลยว่ามันจะแห้งแห้งแห้งก่อน แสดงว่าเนื้อไม้มันแห้ง อันดับแรกนะครับ คือเราต้องเลือกสีก่อน เลือกสีที่เราจะทาประตูหน้าต่างก่อนโชคดีที่เขาทาไว้ก่อนข้างในไม่ได้ทาเห็นไหมแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมผมกลัวมันจะไม่พอเพราะมันเหลือนิดเดียวเองเนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างมากเลยนะ เหมือนกับเราทาเชลแลกกันนะไอตัวนี้เก่าไม่ได้ทาสีรองพื้นแล้วคันนี้มันเหลือ ผมก็เลยใช้ทาตัวนี้ด้วย คืองานออกมา สวยเลยนะครับ สวยเลยนี่เนี่ยต้องเก็บหน่อยเพราะนี่ไม่ทั่วถึง คือประตูนี่ใช้สีไม้ประดู่ใช่ไหมสีทาไม้ป้องกันเนื้อไม้ธรรมดาทา แล้วก็นี้มันโดนฝน โดนฝนโดนอากาศอะไรพวกนี้แล้วมันก็สีมันซีด พอสีมันซีด ก็คิดหาวิธีจะทาสีไม้ประดู่ซ้ำหรืออะไรก็เลยพอดีนะครับ พอดีเห็นเรซินซื้อมาไม่ได้ใช้เลยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ แค่มาหล่อพระรุ่นพระสมเด็จประมาณนี้นะครับสัก2-3องค์ ใช้ดินน้ำมันนั่นเป็นแบบ เขาบอกว่าร้อนเขาบอกว่าผสมต้องชั่งต้องผมก็เทลงไปเลยแหละ เทแล้วก็คือกะเอาว่าเทไอตัวอะไรตัว A นะตัว A สองส่วน มันจะขนาดไหนแล้วก็คราวนี้ตัว B ใส่อีกส่วนนึงก็กะเอาเลยแล้วก็พู่กันนี่แปรงเนี่ยผสมเลย คือทำจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับคือก็เหมือนเราไปดูวิธีเข้าเกียร์รถออโต้เลยครับ แทบไม่อยากได้รถเลยครับขี่ยากขี่ลำบากตั้งหน้ากระจกเหยียบเบรกเหยียบโอ้โหเกียร์ P เกียร์ N แทบจะไหว้ก่อนขับแล้วครับก็เหมือนกันนะครับที่ไปดูเรซิ่นก็เหมือนกันแทบจะไหว้ก่อนทำแล้วครับทำจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ ก็ผสมมากะเอาแล้วกับสองมันสองประมาณขนาดไหนตัวไอ้นี่สองแล้วก็เอาอันนั้นไอ้ตัว B นี่ใส่อีกหนึ่ง คนต้นไหนมันเข้ากันประมาณไหนแล้วครับ เอาเลยแล้วครับเพราะทามันก็เลงเข้ากันอยู่แล้วใช่ไหม มันสวยเลยนะ ครับทำจริงๆไม่ได้ยุ่งยากเลยครับไปฟังคนโน้นคนนี้แทบไม่อยากได้รถเลยครับมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน เกียร์ออโต้ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเดือนละครั้งครับ รถเก๋งรถปิกอัพอะไรเกียร์ออโต้เนี่ยโอ้โหกว่าจะขับได้พ่อมึงเอ้ยไม่แทบไม่อยากได้รถเลยนะ ทำมันเหมือนจะไม่ให้พังเลยจะไม่ <laughs> สรุปไปทำไปทำมาคนตายก่อนรถทุกคันเนี่ยสวยเลยนะไอ้นี่เสียคือไม่ได้รองพื้นก่อนใช่ไหมมันจะเป็นเนื้อไม้เลย ไอ้ตัวนั้นมันรองพื้นสีก่อน คือตรงไหนแห้งนะ ตรงไหนมันแห้งๆตรงไหนมันบางๆเนี่ยมันจะขึ้นเลยนะขึ้นก่อนมันจะแห้งก่อน คือสรุปใช้ได้ครับเรซิ่นครับฝากครับฝาก <laughs> ฝากนำเสนอสาระดีๆครับ